ายของเนาะเปิดร้านส้มตำเปิดร้านส้มตำเองอยู่อุดรเที่ยวเอาเช้าไปเย็นกลับ อันส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็ตากับยายก็ขับรถไปหาซื้อของแล้วก็ไปเปิดร้านเนาะ ค่ำสามทุ่มก็กลับมาหาหลาน กลับมานอนอยู่บ้านสงเปื่อย อ่าพอหาเงินได้ก็เปิดกันสนั่นหวั่นไหวเดี๋ยวนี้บ่ได้บ่มีรายได้บ่ได้เปิดร้านแล้วเนาะค่ะร้านก็บ่ได้เฮ็ดเองแล้วลูกชายบริหารเองก็ยายบ่บ่ได้ไปซอยบ่ได้ไปเฮ็ดก็เลยเป็นหุ้นส่วนซื่อๆ ก็บ่บ่ค่อยเปิดแอร์เพราะว่าต้องประหยัดเงินลงแต่ปานนั้นก็เดือนหนึ่งก็พันสี่พันห้าอยู่ บ่ค่อยได้เปิดแอร์เด้เปิดแต่พัดลมกัน เปิดพัดลมสามห้องสี่ห้องเนาะ นอนคนละห้องละห้องก็เปิดพัดลมคนละโตซักผ้าเท่านั้นล่ะหุงข้าว ตู้เย็น ก็หลานรีดผ้าละหลานรีดผ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ค่อยรีดเนาะแต่ปานนั้นก็พันกว่าบ่ลดจักเทื่อ ก็เลยประหยัดเอาบ่เปิดแอร์บ่ให้เปิดแอร์โดนๆค่อยเปิดย้านเครื่องเพิ่นพังคุณสาครสวัสดีค่ะเลิฟยี่สิบหกดีจ้ายายจานขอบคุณค่ะคุณสาคร ขอบคุณค่ะมียอด บอกขี้เหล็กว่าสันมียอดบ่ขี้เหล็กมีมีน้อง สาวน้อยบ่อืดเลยเมื่อกี้เนี่ยเขาเจ้าก็มาต่อยเอาเป็นกระตาเลยไปแกงขายเขาเจ้าเอาไปแกงขายจ้ะ แกงกินฮ้อนๆเนาะแซ่บเด้ หน้าร้อนแม่มานา ร่วมกันที่ห้องเดียวอ๋อน่าจะมานอนรวมที่ห้องเดียวประหยัดว่าสันน้องนกว่า สวัสดีจ้าลูกชายวิทยาคนเลี้ยงวัวในเกาหลี แม่จันสวัสดีครับสวัสดีลูกวิทยาครับผมคุณสาครดีจ้าสาวน้อยหัวใจกอดกอดหนึ่งดวงจากพ่อสาครคนหล่อเนาะพ่อสาครดีครับจากลูกวิทยา สวัสดีเนาะค่ะให้กำลังใจบ้านยายจันพาแซ่บขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณคุณสาครขอบคุณลูกวิทยาเนาะแม่กะเมื่อวานก็บ่ได้ไล่ลูกวิทยาโทรศัพท์ฮ้อนหลายหน้าฮ้อนโทรศัพท์แม่มันล้วน แม่ก็บ่ค่อยได้ไล่เดี๋ยวนี้ มื้อนี้ก็เลยออกมาทงหน้าอากาศเย็นๆจักหน่อยเลยลองเปิดเบิ่งเออพอไล่ได้กะค้างเดี๋ยวค้างเดี๋ยวหมุนอยู่นี่ล่ะแม่ก็ค่อยกดเอาคือเก่า พามาทงเบิ่งควายกินหญ้าอยู่พุ่น ก็มาเบิ่งเนาะเพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังหลายหลายอยู่น้ำทงหน้าพุ่นน่ะไก่ก็มี ควายก็กินหญ้าไก่ก็หาอยู่หากินไป ตามธรรมชาติชนบทเนาะ นกก็ฮ้องอยู่ทั้งต้นไม้ สาวน้อยสวัสดีครับจากลูกวิทยาเนาะค่ะทักทายกัน พาออกมาหาบรรยากาศหาลมเย็นๆอ่าทั้งผุ่นก็เป็นคอกควายของไทบ้านเพิ่นเนาะ กนกนกอีหยังเพิ่นซื้ออีหยังเพิ่นซื้อกนกบ่ กนกนกสวัสดีครับว่าซั่นว่า อันเพิ่นซื้อกนกนกบ่อ่านยากยากยายก็เลยเอิ้นตั้งแต่น้องนกเนาะจักเพิ่น ซื้ออีหยัง <laughs> เอิ้นน้องนกก็แล้วกันน้องนกนั่นล่ะ กนกนกว่าซั่นว่าบ่ได้ใส่ฮอดเสื้อให้เพิ่นคุยกันมาตั้งโดนตั้งดีละ ใส่เสื้อให้คือสิหนาวเนาะ ร้อนปานนี้ ร้อนปานนี้ใส่เสื้อก็สิร้อนเนาะ มันบ่แม่นหน้าหนาวก็เลยบ่ใส่เสื้อให้เด้อน้องนกเด้อ <laughs> ขอบคุณคุณสาครค่ะ อันยายจันก็ได้ห้าสิบสี่นาทีแล้วเนาะค่ะ คันได้ชั่วโมงก็สิลง แต่ว่าบ่ได้เก็บอันชั่วโมงแล้ว เราไลฟ์เท่าใดก็ได้แม่นบ่ลูกวิทยา เราบ่ต้องจำเป็นต้องไลฟ์เต็มชั่วโมงก็ได้เนาะ คือสาวอ่อนน่ะ สาวอ่อนก็ไลฟ์แค่สี่สิบ สี่สิบห้านาทีบ่สาวอ่อน สาวอ่อนไปยังน้อเนาะ สาวอ่อนบ้านนาคนสวย ก็ไลฟ์บ่เต็มชั่วโมงก็ได้เนาะ เราบ่ได้เก็บชั่วโมง ก็ขอความรู้จากลูกๆเฮานี่ล่ะไปไลฟ์มื้อใดก็ได้เนาะ อันโทรศัพท์ร้อนหลายกลางเว็นก็เข้าหาไผก็บ่ค่อยได้ปานใด เข้าไปแหน่ก็กระโดดออก หว่างใดนั่นก็เข้าไปในอั่นให้กำลังใจน้องนาดา อันเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่เนาะ ไปคุยไปคุยมากำลังสิคุยกัน จั่งใดค่อยอั่นโทรศัพท์ดับปึ๊บโลดวะนี่แหม โทรศัพท์ยายจันดับเลย ดับแบบอัตโนมัติ <laughs> เด้งหน้าจอดีดออกมาแล้วก็ดับไปเลยแหม เปิดก็บ่ติด ได้เอาผ้าห่อน้ำแข็งมา เอาค้างไว้เนาะ ค้างไว้โดนเติบจักสามสิบนาทีพู้นล่ะ มาเปิดเออไคอยู่เปิดได้บัดนี้ เปิดได้แล้วก็เลยอั่นย่างหาออกมาถ่ายคลิปก่อนนะว่าซั่นว่า ก็เลยออกมาทุ่งนี่ล่ะจ้ะ ถ่ายคลิปได้สองคลิปแล้วก็เลยมาเปิดไลฟ์สดลองเบิ่ง ก็เลยได้อยู่ไลฟ์ได้อยู่ เพราะว่าเราได้พักเครื่องเพิ่นเนาะ พักเครื่องไปครึ่งชั่วโมง เพิ่นก็เลยเย็นลงจักหน่อย อาจสิร้อนหลายช่วงนั้น ช่วงบ่ายนะ ร้อน